ตอนแม่เรียนนะอยากได้มาก
ไหน ยิ้มเด่นเหรอ
อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ มีนี่ปะสแตมป์ มีไหม เฮ้ยเท่อะเฮ้ย
เอาโทรโทร ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหน ใช่ อันนี้คือ เสาเข็ม ที่เขาทำตึกใบหยก ก็จะมีหัวโขน
ที่เราต้องกินแบบสองนะเนี่ยตรงเนี้ยเออตรงนี้เลยเนี่ย
เหรอ
ตั้งแต่เสาอยู่เนี่ย
ดูรถติดดิ
หูแดงเผือกโอ้โห แดงมากอะดูดิแบบนู้นเลยอ่ะ ไปดูแล้วขับมาแล้วไม่ไปดูแล้ว นี่ปะ นี่ใช่ปะ นี่ใช่ปะ
อ่า
แต่ละพ่อนะ
ใช่
อยู่ชั้นไหนเนาะ
ชั้นเจ็ดสิบแปด
หรือว่าจะสิบไหน
โน่นชั้นเจ็ดสิบแปด อันนี้เป็นโมเดล
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพังอย่าพังอย่าพัง จะไปจะไปไหนอ่ะ อันนี้ไปชั้น
ว้าว สวยไหม
อุ้ยหนูกลัว
อันนี้ยังยังยัง
ไม่ไปไม่
เดี๋ยวขึ้นไปอีก หืม
อุ้ยไม่น่ากลัวจังวะ นี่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 เนี่ยอย่างอย่างอย่างไรอย่างคันนี้
อืม
ไปทาง
อ๋อ
ทางไหน ทางนี้
นั่นนั่นนั่น
ทางนั้น ไม่ใช่อันนั้นมันห้องน้ำ ไม่ทำไม่ใช่
เดินมาทางนี้แหละเดี๋ยว
น้ำอุ้ย
เอาเลย นี่ไง มา เราจะขึ้นไปชั้น จักรวาล
น่ากลัว โอ้ยมันสูงเกินในชีวิตหนูแล้ว
สูงเหรอ
อุ้ยไม่ถึงอีกเหรอ
ยัง
อุ้ย
อีกนิดเดียว ต้องเดินขึ้น โหนี่นี่นี่
อันนี้ใครอ่ะ
เขาวิ่งขึ้นตึกใบหยก
เก่งน้องแม่
ไหนวะ สองพัน
สองพันยี่สิบเก้าไปทำสองพันยี่สิบห้าดิ เอาไปทำสองพันยี่สิบห้าทำไม มันหมุนเองเหรอ
ใช่ อ่าขึ้นมาเลย อ่าเย็น เย็นไหม
น่ากลัวเหรอวะ
เย็นมาก
น่ากลัว
เออ อันนี้
ขาจะสั่นแล้วพ่อ
หมุนนะหมุนนะ
ทำทันไหม
อันนี้หมุนหมุนรอบนะ ตอนนี้เรากำลังหมุนไปเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังหมุนนะครับ กำลังหมุนหมุนไปเรื่อยๆ จุดสูงสุดของใบหยกนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ เราต้องยืนอยู่กับที่ พระอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชมวิว ของตึกใบหยกนะครับ จุดสูงสุดของใบหยก อะไรนะ ฝน จุดสูงสุดของอาคารใบหยกนะครับ บรรยากาศ สวยงามมาก จะได้รอบยัง นี่เรากำลังหมุนไปอีกด้านหนึ่งของกรุงเทพ เป็นทางด่วนนะ วิ่งได้วิ่งได้ ยามค่ำคืนของกรุงเทพ สวยงามมากนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ ขึ้นมาทานบุฟเฟ่บนตึกใบหยกได้นะครับ ขึ้นมาชมวิว สามร้อยหกสิบองศา วิวสามร้อยหกสิบเลยนะครับ สวยมาก กลัวอะไร ตอนนี้เราก็ได้มา บนยอดใบหยกแล้วนะครับ เป็นครั้งที่สอง
ไปวิ่งวะ
อนุสาวรีย์ โน่นนะครับอนุสาวรีย์ชัย เรากำลังผ่านไปผ่านไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อนั่นคือนั่นคือความไม่ต้องลงแล้ว รอบรอบนึงก็พอแล้วหนูจะตายแล้วเนี่ย
อันนี้ ดินแดงใช่ไหม
นี่ไงทางในบ้านเราใช่ไหม
อันนี้สามแยกดินแดง ทางด่วนดินแดง
ไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะตาย อ๋ออันนั้นสนามบอลอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไหนตรงไหน
เออพ่อ
สสนามบอล
สนามบอลอะไรอ่ะ
สนามบอลอะไรวะไอ้กองทัพบก ตรงนั้นสนามบอล
เฮ้ยถึงยังอ่ะกลัว ไม่ไหว
สนามฟุตบอลกองทัพบก
ตัวยัง
วันนี้มีเตะไหม วิว บนยอดโอ้รถติดมาก
รถติดตีเลย
ถามว่าเราจะกลับตรงไหน
ไม่รู้ หนูจะถ่ายจนกว่าแบตจะหมดตอนนี้เหลือ สามเปอร์เซ็นต์อ่ะทุกคนดูแบบ
โอ้สวยมาก
พอจะถึงแล้วพอจะถึงแล้วมันถึงแล้ว
กรุงเทพยามค่ำคืนนะครับนี่คือทางด่วน
ถึงยังถึงกี่โมงถึงกี่โมงถึงกี่โมงมันจะถึงมันจะถึงมันจะถึง
มองมุมสูงสวยมากนะครับ ตึกใบหยกสกาย กรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันที่เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
น่ากลัวจังวะ
ยี่สิบ
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
น่ากลัว จะร้องไห้
วันที่เจ็ด
อุ้ย
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใครเป็นไร พ่อถึงแล้ว
เราได้ขึ้นมายืนอยู่ข้างบนนี้ สวยงามมาก เราก็มาบรรจบ ที่เดิม
พ่อยังไปพ่อ
อะไร
มา
ไปไหน
เอาไปบ่ายแล้วไปแล้ว
บายบาย ไป มาบายบายปิดกล้องข้างบนเลย
หนูกลัวมันจะไปแล้วเนี่ย
อ้าวบายบาย
บาย
โอเค
โอเคน่ากลัวมากไปเถอะไป
นี่ก็ The Winner การแข่งขันวิ่งขึ้นใบหยก รายชื่อของผู้ที่ ได้รับ ชนะเลิศ ว่าไง
เป็นตาย่านค่ะ
เออ มาส่องดาวส่องดาว เห็นไหมเห็นไหม อืม
ร้อน บอกแม่ยังไงลูก
โอ้โห
แล้วโทรศัพท์แม่อยู่ไหน
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ มีบาร์ด้วยนะครับข้างบน เดี๋ยวเราลง
แล้วจะบอกแม่ยังไง
ลงไปชั้นเจ็ดสิบเจ็ด
เอาแล้วแม่จะรู้เรื่องกับเราไหม
ไปแล้ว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 บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ป๊อปป๊อปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเอ็นนั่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 น
ตอนแม่เรียนนะอยากได้มาก
ไหน จิ้งหรีดเหรอ
อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ มีนี่ปะสแปม มีไหม เฮ้ยเท่อะ
ไปแต่ก็นั่งรอตรงนี้แหละ
เอาโทรโทร
ในมุมหมอแล้ว
ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหน
ที่ไหนที่นี่
สี่ อะไรต่อวะ แปด สอง เก้า เอ้ยไม่ใช่ เออ ฮัลโหลฮัลโหลค่ะอันนี้ใช่คุณท็อปไหมคะ อันนี้อันนี้อันนี้โบราณมากอะ
ห้ามยกเล่น เสาเข็มจำนวนสามร้อยหกต้น ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ต้นละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร มีความสูงต้นละ หกสิบห้า เมตร สามารถรับน้ำหนัก ได้ ตันละ หนึ่งพัน ต้น เป็นคอนกรีตแข็งแรง อัดขนาด สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ต่อตารางเซนติเมตร ใช้เวลา ยี่สิบแปด ให้คอนกรีตแข็งตัวเสาเข็มประกอบด้วยเหล็กเส้นขนาด ยี่สิบห้า มิลและ สิบสอง มิล ผูกพันเป็นรูปร่างและเฉลี่ย คอนของคอนกรีตเสริมเหล็กอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หน้าตัดเสาเข็ม อ่า ใช่ ชั้นเจ็ดสิบแปด เย็นไหม เย็นไหม สูงคู่ไปหยกเลย อ่าหนาวไหม หนาวไหมข้างบนหนาวไหม ข้างบนหนาวไหม โอ้โห บ๊ายบาย ตอนนี้อยู่ชั้นไหน
มันไม่ไฟมันไม่ขึ้น
เขาไม่บอกนะ
มา
ถึงแล้ว วันทูฟรี
เนี่ยหนูก็โดดลงมาจากบนตึกใบหยกเมื่อกี้อะโดดลงมาเนี่ยแล้วก็มาลงรถเลย
ตอนนี้คงเต็มแล้วแหละ
ไอ้หนูก็โดนละของนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนแล้วคือหนูลงรีบมานะ ก็ลงวนกลับมาที่เดิมด้วย
ชาร์จตั้งนานไม่เข้าถึงไหน
ข้างล่างก็รถติดเหมือนเดิม
ลงมันเข้าหรือไม่เข้า
อุ้ยฝรั่ง
ถนนไปแยกดินแดงก็ยังติดเหมือนเดิม สามแยกดินแดง รถก็ยังเยอะเหมือนเดิม เลี้ยวไปวิภาวดีรังสิต ด่านดินแดง
โอ้ย
ข้างล่างก็ติดมุมสูงก็สวย มุมสูงก็แดง
การเดินทางมันแสนไกล สู่จุดหมา
มุมสูงจะแดง
ยแห่งความฝั
สวยมาก
น
ยามค่ำคืน
ทัวร์กันจัง การเดินทาง ไม่มีวันสิ้นสุด
ดินแดง ถนนวิภาวดีรังสิต